สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน วันนี้ผมไปเหมาพระบ้านคัดออกมาได้1ชุดนะครับ เลยมาแบ่งปันความรู้ให้ชมกันนะครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกจะเป็นสมเด็จงาแกะนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เป็นแผ่นงาช้างใหญ่อยู่นะครับ เป็นแกะเป็นสมเด็จนะครับ สวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ เป็นแผ่นใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับนี่เป็นงานะครับ ดูง่ายเลยนะครับนี่พระสวยเดิมๆเลยนะครับ เป็นสมเด็จงาแกะด้วยงาช้างนะครับ องค์สองจะเป็นหลวงพ่อผาดวัดดงตาลจังหวัดลพบุรีนะครับ หลวงพ่อปานร่วมปลุกเสกนะครับ หายากเลยนะครับ สภาพนี้สวยแชมป์เลยนะครับ องค์นี้ตั้งแต่ได้มาองค์นี้สวยที่สุดเลยนะครับนี่ ด้านบนจะเป็นชาติแดงแล้วก็เป็นผงอุดเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้กดพิมพ์ได้ลึกมากเลยนะครับ เห็นลายเสือด้านล่างจะชัดมากเลยครับนี่ สวยแชมป์เลยนะครับ ผมเพิ่งเคยได้มาแบบสวยๆอย่างนี้ครับนี่ลายเห็นชัดเจนมากเลยครับ แล้วก็พระหนาสมบูรณ์ตัดได้สวยมากเลยนะครับ หยิบมานี่แท้ตาเปล่าเลยนะครับนี่ พระหายากนะครับ สร้าง247กว่านะครับ หลวงพ่อผาดวัดดงตาลจังหวัดลพบุรีนะครับ นี่ให้ดูกันชัดๆทุกมุมเลยนะครับ สวยกิ๊บเลยครับองค์นี้ และอีกองค์ก็จะเป็นหลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์นางขวักนะครับ พระพวกนี้จะอุดจะฝังอยู่ในองค์พระประธานนะครับ วัดดงตาลของจังหวัดลพบุรีนะครับ ครับกุเดิมๆเลยครับ อันนี้ไม่ค่อยพบเจอนะครับ เป็นพิมพ์นางขวักสร้างน้อยครับ สร้างด้วยผงพุทธคุณนะครับ นี่ให้ดูกันว่าสวยกิ๊บเลยนะครับ สมบูรณ์นะครับ อันนี้จะเป็นปิดตาเก่านะครับ น่าจะเป็นท่านเป็นปิดตา ถ้าเป็นพระเกจิยุคหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ อันนี้คือหลังจานเปียกนะครับ เป็นหลวงพ่อมีวัดทรงขนงนะครับ สวยเดิมๆเลยครับ เลื่อมพลาสติกเก่าเลยนะครับ เป็นพระยุคหลวงปู่บุญนะครับ สร้าง247กว่านะครับ ดูง่ายเลื่อมพลาสติกหลายสิบปีเลยนะครับ นี่พลาสติกเก่า หลังเป็นจานนะครับ องค์นี้ดูง่ายเลยนะครับเนี่ยสวยเดิมๆอยู่ในพลาสติกโบราณเลยครับนี่ผมไม่ได้มาวันนี้ปลดจากสร้อยมาเลยนะครับเนี่ย หายากนะครับ พบเจอน้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็น ปิดตาหลวงพ่อนวมนะครับ วัดกลาง จังหวัดอยุธยานะครับ ด้านหลังเป็นจานเปียกนะครับนี่ สวยเดิมๆมีกระเทาะตรงนี้นิดนึงครับ เริ่มปฏิเก่าเหมือนกันนะครับ ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับ เป็นพระ อันนี้น่าจะสร้าง24กว่าเหมือนกันนะครับนี่ ได้พระบ้านวันนี้ได้ของถูกใจเลยนะครับเนี่ยผมได้มา คัดออกมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยวันนี้ และเป็นพระเก่าหายากแต่ ราคาเล่นหาไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ฝาก ถ้าสนใจก็ติดต่อเพิ่มไลน์มาได้นะครับ หรือโทรมาได้เลยนะครับ กดลิงก์ในคำอธิบายจะเป็นลิงก์ไลน์กดเข้าได้เลยนะครับ นี่สวยเดิมๆเลยครับนี่ เลยมาแบ่งปันความรู้ให้ชมกันนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อแป้นนะครับ เป็นยุคหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวสร้างนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อสวงนะครับ แต่จะเป็นรุ่นพ่อเกียงเขาเอามาติดรวมกันนะครับ นี่หลวงพ่อแป้นนะครับ เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะครับ รูปเก่าเดิมๆเลยนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับนี่หลวงปู่ทวดออกวัดเอี่ยมวรนุชนะครับ สวยกิ๊บเลยครับ ลมดำเดิมๆเลยนะครับ เหรียญปู่ทวดปีศูนย์กว่านะครับเนี่ย ลมดำเดิมๆเลยครับ ปู่ทวดนะครับ พระน่าใช้มากเลยนะครับเนี่ย มีสภาพมีการเก็บเขียวๆนิดหน่อยครับ ไม่ผ่านการล้างไม่ผ่านอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยจังหวัดชุมพรนะครับ รุ่นวิสร้างตึกสงฆ์อาพาธนะครับ สวยเดิมๆกล่องเดิมเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ นี่สวยกิ๊บเลยนะครับ เป็นอุดทองแดงนะครับ วัดศาลาลอยนะครับ กล่องเดิมๆเลยนะครับ หลวงปู่สงฆ์ผิวลมดำเดิมๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยนะครับ ท่านใดชอบก็ ทักทายยินดีแบ่งปันได้นะครับ เดี๋ยวดูองค์ต่อไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ รุ่นชนะมารรุ่นนิยมอยู่นะครับเนี่ยรุ่นนี้ครับชนะมารวัดเกินกฐินนะครับ สร้างปี59นะครับ เหรียญสวยกิ๊บอยู่ในซีนเดิมเลยนะครับ หลวงพ่อเพี้ยน อันนี้ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ นี่อยู่ในซีนเดิมจากวัดเลยนะครับ เหรียญชนะมาร สวยกิ๊บเลยครับ สวย แกะบล็อกได้สวยมากเลยครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวดูองค์ต่อไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อโม่งนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อโม่ง วัดมะนาวหวานจังหวัดลพบุรีนะครับ ปกติผมจะเจอแต่บานเล็ก อันนี้เป็นบานใหญ่นะครับ แล้วก็วิเศษเลยนะครับเลื่อม ติดสองหน้าเลยนะครับเลื่อมพลาสติกเก่าเลยนะครับ หลวงพ่อโม่งวัดมะนาวหวานนะครับ นี่เป็นรูปถ่ายท่านนั่งหลังเป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ เป็นบานใหญ่แล้วก็พิเศษจริงๆครับ มีสองหน้า เลื่อมพลาสติกเก่าเดิมเลยนะครับ หลายสิบปีเลยครับนี่ได้มาชุดเดียวกันนะครับนี่ สวยกิ๊บเลยครับ แล้วมาดูสององค์สุดท้ายเลยนะครับ สององค์สุดท้ายจะเป็นหลวงพ่อวัดธรรมกายนะครับ อยู่ในซองเดิมวัดเลยนะครับ รวยเร็วครับศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัยเป็น เหตุให้เกิดสมบัติทั้งปวงนะครับ นี่สวยกิ๊บซองเดิมๆจากวัดเลยนะครับ นี่ พ่อวัดธรรมกายนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ไม่แพงนะครับ หลักร้อยท่านใดชอบก็ ยินดีแบ่งปันได้นะครับนี่สวยกิ๊บๆเลยนะครับ ให้ดูกันนะครับนี่ซองเดิมได้มา2องค์เลยนะครับน่าเก็บมากเลยครับพระเจ้าของเขาไม่ได้แกะออกมาใช้ไม่ออกมาเลยนะครับนี่อยู่ในซองเดิมๆยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อไป ยังไงผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ